แลนด์มาร์คสำคัญของอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายที่ตั้งอยู่หน้าวัดหาดปทุมคือ ลานเบิ่งเวียง ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและจุดชมวิวริมแม่น้ำโขงที่โดดเด่นชื่อ เบิ่งเวียง มาจากภาษาอีสานโดย เบิ่ง แปลว่ามองหรือชมและ เวียง หมายถึงเวียงจันทร์ ดังนั้นลานเบิ่งเวียงจึงหมายถึงลานที่ใช้ชมทัศนียภาพของเมืองเวียงจันทร์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำโขง จุดเด่นของลานเบิ่งเวียงคือประติมากรรมพญานาค พญาศรีสุวรรณหังสตนาคราช ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญของพื้นที่ตามตำนานท้องถิ่นเล่าว่าพญานาคองค์นี้เป็นผู้สร้างเมืองเวียงจันทร์ บริเวณนี้ยังเป็นศูนย์กลางกิจกรรมของชุมชน เช่นการนุ่งซิ่นใส่บาตรทุกวันอังคารและถนนคนเดินในช่วงเย็นวันเสาร์ วัดหาดปทุมซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกับลานเบิ่งเวียงเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายภายในวัดมีพระพุทธรูปปางนาคปรกองค์ใหญ่สีขาวมุกที่งดงาม ศาลเจ้าพ่อหวงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ในตำบลพานพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่มาเยือน ตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนเล่าว่าศาลเจ้าพ่อหวงมีความเกี่ยวข้องกับเสาหงส์ซึ่งเป็นเสาชี้เขตแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศลาวตำนานนี้สะท้อนถึงความสำคัญของศาลเจ้าพ่อหวงในฐานะสัญลักษณ์ของการปกป้องและคุ้มครองชุมชนในพื้นที่ชายแดนศาลเจ้าพ่อหัวหงส์เป็นสถานที่ที่มีการจัดพิธีบวงสรวงเป็นประจำทุกปี โดยมีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมเพื่อสักการะและขอพรพิธีกรรมเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ศาลเจ้าพ่อหวงตั้งอยู่ในตำบลพานพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย สามารถเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวหรือรถโดยสารประจำทางที่ให้บริการในพื้นที่